เครื่องซักผ้าถังปั่นแห้ง ตีข้างถังแบบนี้มีวิธีแก้ยังไง มาดูกันครับ My Modify สวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเครื่องซักผ้าถังปั่นแห้งนะครับ คือเวลาเราเปิดเพื่อที่จะปั่นแห้ง คือมันไม่ยอมปั่นนะครับ แต่กลับ ตีด้านข้างถังนะครับ ดังสองข้างด้านเนี้ยนะครับ ก็ตอนนี้ผมใส่ผ้าลงไปละนะครับ นี่นะครับ คือตอนนี้ผมใส่ผ้าไปประมาณครึ่งถังนะครับ ไม่ว่าจะใส่ไปผืนสองผืนนะครับ หรือว่าครึ่งถังแบบนี้ หรือว่าใส่เต็มก็ตีสองข้างเหมือนกันนะครับ หมายถึงไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันตีซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ แบบนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้ผมเปิดแล้วนะครับ นี่ นะครับ นี่ คือแบบเนี้ย คือข้างในอ่ะไม่หมุนแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วก็ตีซ้ายตีขวาตีซ้ายตีขวา เอ๊ะผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ดูตรงนี้นะครับ นี่ คือมันจะตีข้างถังอะนะครับ ด้านนี้ไม่ค่อยตีครับผม ด้านนี้ไม่ค่อยตี คือผมก็ไม่เข้าใจนะครับ มันอาจจะเหวี่ยงข้างเดียวหรือเปล่านะครับ คือด้านนี้ก็ไม่โดน ด้านนี้ไม่โดนครับ แต่บางครั้งด้านนี้โดนด้วยนะครับ ก็ดังทั้งสองข้าง แต่ตอนนี้ ดัง คือตีด้านนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ แบบเนี้ย นะครับ เราจะแก้ไขยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ ผมก็ไป เปิด ดูใน YouTube นะครับ เขาบอกว่าที่มันตีข้างถังเนี่ยมันเกิดจากโช้คทั้ง 4 ด้านนะครับ มันแห้งอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเครื่องซักผ้าของผมรุ่นนี้มันมีโช้คหรือเปล่านะครับ ครับเมื่อกี้ผมก็ลองแง้มๆดูนะครับ ก็คือ เช็คดูละนะครับ คือ เครื่องซักผ้ารุ่นนี้เขาไม่มีโช้คนะครับ ดังนั้นแล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยว นะครับ สาเหตุที่เขาตีข้างถัง ผมก็เลยมุ่งประเด็น มาที่ ตัว capacitor นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ดู capacitor ว่าเป็นยังไงบ้าง วัดดูนะครับ ค่าของเขาเป็น 6 ไมโครฟารัดนะครับ ดูว่าตรงนี้จะเหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันนะครับ รอสักครู่ครับ ครับค่าออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ4กว่านะครับ จาก 6 เหลือ 4 กว่า อันนี้คือ capacitor นะครับ ของตัวนี้ ทีนี้เรามาวัดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ รอสักครู่นะครับ เหลือ 10 นะครับ ประมาณ 10 นะ จาก 12 เหลือประมาณ 10 capacitor ก็ลดลงนะครับ โอเค เบื้องต้นผมจะลองเปลี่ยน capacitor ทั้ง 2 ตัวดู ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อาการตีข้างถังจะหายไหม เดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อดูนะครับ ครับก็มาต่อกันนะครับ คืออันนี้ผมก็ได้ตัวใหม่มาละนะครับ capacitor ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับก็ใช้เวลาหลายวันเหมือนกันนะครับก็ไปสั่งของใน เว็บไซต์ออนไลน์มานะครับ เดี๋ยวเราจะ ติดตั้งลงไปเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนสายที่เหลือตรงนี้เราก็ไม่ได้ต่อกับอะไรนะครับเราก็ปล่อยแบบนี้เลยนะครับเราก็ไม่ต้องตัดอะไรละนะครับก็คือปล่อยแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ครับ ตอนนี้ผมทดสอบก็คือเราจะ ลองดูใส่ผ้าน้อยๆดูก่อนนะครับตอนนี้ผมใส่แค่ผืน2ผืนเองนะครับก็อยู่ด้านล่างนะครับผ้าเนาะนะครับก็ลองดูผ้าน้อยๆว่าจะแกว่งอยู่ไหมนะครับ ลองดูนะครับ โอเคนะครับปุ่มนี้คือปุ่มปั่นแห้งนะครับ ทดสอบดูนะครับ 1 2 3โอ้โห ยะ ยังแกว่งเหมือนเดิมครับแกว่งเหมือนเดิมแต่แรงขึ้นครับ <laughs> เพราะว่า capacitor ของเขาแรงขึ้นใช่ไหมนะครับ งั้น อาจจะไม่ใช่ที่ capacitor แล้วล่ะนะครับสาเหตุเนาะนะครับ ครับ ทุกท่านครับคืออาการตีข้างถังก็ยังไม่หายนะครับหลังจากที่เราได้เปลี่ยน capacitor ไปนะครับก็รู้สึกว่าการหมุนแรงขึ้น นะครับ แต่ก็ยังตีข้างถังเหมือนเดิมนะครับดังนั้นแล้วตอนนี้ ผมจะมุ่งประเด็นไปตรงที่ยางซาลาเปานะครับ ตรงนี้นะครับอาจจะเสื่อม นะครับก็ตอนนี้ยางซาลาเปาผมได้ซื้อมาเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ซื้อมาจากใน ร้านค้าออนไลน์นะครับก็ของพึ่งมานะครับเดี๋ยวผมจะแกะยางซาลาเปาข้างในออกนะครับก็จะลองเปลี่ยนดูนะครับ ว่าจะแก้อาการ ถังปั่นแห้งตีข้างถังได้หรือไม่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะขันน็อตออกนะครับ การขันน็อตนะครับเราก็ จะมีน็อตอยู่ ตรงนี้นะครับสังเกตนะครับ ก็จะเป็นน็อตตัวนี้นะครับ ที่เราจะขันออกนะครับ คือเบื้องต้นเราต้องหมุนน็อตที่อยู่ข้างในนะครับอันนี้เมื่อกี้ผมหมุนเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับก็หมุนข้างในก่อนแล้วก็ถึงจะหมุนน็อตตัวนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็หมุนน็อตตัวในตัวนี้ที่ผมชี้เนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็ หมุนออกสักเกลียว2เกลียวก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็หมุนน็อตตัวนี้นะครับก็ตอนนี้ผมหมุน2ตัวละนะครับเรียบร้อยละ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองยกถังข้างบนดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยก ออกดูนะครับว่าจะออกหรือไม่ ขยับขยับนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเราก็ยกออกมาเมื่อกี้ติดตรงนี้ นิดนึงนะครับคือถ้าจะให้ดีตัวนี้เราน่าจะเอาออกก่อนนะครับแต่ผมยังไม่รู้ว่าเขาออกยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาซาลาเปานะครับยางซาลาเปาข้างล่างออกตอนนี้อันนี้ผมก็ออกก่อนนะครับ ยางซาลาเปานะครับ ก็คือตัวนี้ ที่ว่า เราจะเอาออก รู้สึกว่ามันจะบินบินนิดๆนะครับ ครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนยางซาลาเปาเรียบร้อยนะครับก็เป็นยางที่อยู่ ก้นถังปั่นแห้งนะครับเดี๋ยวเราจะหลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนยางซาลาเปาเสร็จนะครับก็จะมีการตีข้างถังอยู่หรือไม่นะครับ ตอนนี้นะครับ ส่วนถังนี้ก็คือเป็นถังที่เรา ปั่นซักนะครับเดี๋ยวเราจะลองปั่นแห้งดูนะครับเดี๋ยวเราจะหยิบใส่นะครับ อันนี้เสื้อผ้า เราปั่นสดๆเมื่อกี้นะครับก็ปั่นซักเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราจะมา ปั่นแห้งกันนะครับก็เป็นการทดสอบนะครับว่าถังปั่นแห้งที่เราทำการซ่อมเรียบร้อยนะครับโดยการเปลี่ยนยางซาลาเปาว่าจะมีการตี ข้างถังอยู่หรือไม่นะครับ ครับผม ก็ทดสอบดูนะครับ ตอนนี้ สังเกตเสียงนะครับก็คือจะเริ่มทำงานแล้วนะครับมีเสียงดังนะครับเสียงดังทำงานแล้วนะครับ ก็ ไม่มีเสียงดังตีข้างถังแล้วนะครับปกติจะตีข้างถัง ด้านนี้กับข้างถังด้านนี้นะครับตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็คือมีแต่เสียงการหมุนนะครับของถังเท่านั้นเองนะครับ ก็ เดิมทีนะครับ เรานึกว่าเป็นที่ตัว capacitor นะครับก็ทำการเปลี่ยน capacitor ไปนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นผลนะครับ สรุปแล้วก็คือ เพื่อนๆนะครับถ้าหากว่าเราเจอปัญหา ถังปั่นแห้งตีข้างถังนะครับตีซ้ายตีขวาตีซ้ายตีขวาแบบเนี้ยนะครับ ถังข้างในนะครับเขาตีข้างถังถังข้างในเขาก็จะไม่หมุนนะครับผ้าก็จะไม่แห้งนะครับ ก็ดังนั้นแล้ว ลองเปลี่ยนยางซาลาเปาดูนะครับ ก็ขั้นตอนการเปลี่ยนยางซาลาเปาก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านล่าง ถังนะครับด้านล่างเราก็ต้องเอาถังออกมานะครับโอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวรอสักครู่เนาะนะครับเราจะ ดูว่าผ้ามีการแห้งยังไงนะครับ โอเค อ่ะนะครับ ก็ ทำงานตามปกติแล้วนะครับผ้าก็แห้งนะครับแต่เป็นการแห้งหมาดๆเนาะเราก็ต้องเอาไปผึ่งแดดอีกทีนึงนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ โอเคนะครับผ้า ก็ทีนี้ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะนะครับ ครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ผมจะพูดถึงไอ้เจ้ายางซาลาเปานิดนึงนะครับก็ยางตัวนี้นะครับที่เราทำการเปลี่ยนนะครับจริงๆแล้วเขาราคาก็ไม่แพงหรอกนะครับก็ไม่กี่สิบบาทเนาะนะครับแต่ก็รวมส่งก็ น่าจะเกือบร้อยมั้งนะครับหรือว่า100 บาทก็ไม่รู้อันนี้ไม่ได้ใจแต่อยู่ราวๆนี่แหละนะครับแต่ถ้าราคาช่างที่เขาซื้อ ที่เป็นช่างจริงๆเขาก็คงได้ราคาต่ำกว่านี้เนาะนะครับแต่อันนี้คือผมซื้อแค่อันเดียวเพราะว่าผมเปลี่ยนแค่อันเดียวนะครับแต่ปัจจุบันนี้เขามีแบบที่เป็นเกลียวก็มีนะครับแต่ผมก็ ซื้อแบบเดิมของเขานี่แหละนะครับแต่มันใส่ยากนะครับทั้งเอาออกยาก คือยากมากนะครับเอาออกนะ <laughs> นะครับคือหลายคนเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเกลียวไงนะครับแต่ผม ก็คือเดิมทีนะครับคือมันจะคว่ำแบบนี้ใช่ไหมไอยางเขี้ยวเหล่านี้นะครับมันคว่ำลงข้างล่างนะครับ แล้วตอนที่ผมเอาออกเนี่ยนะครับผมก็บีบตรงนี้ นะครับบีบตรงนี้มันก็ไม่ยอมออกนะครับบีบแล้วก็ดันขึ้นใช่ไหมเพราะเวลาออกเราต้องดันขึ้นตรงถังปั่นนะครับดันขึ้นมันไม่ออกครับคือด้านหนึ่งที่ว่ามันไม่ออกเนี่ยนะครับมันมีเขี้ยวด้วยเขี้ยวมันล็อกนะครับเขี้ยวมันล็อกตรงถังมันเลยไม่ออกนะครับเวลาเราบีบเนี่ยมันเป็นพื้นที่แคบด้วยนะครับดังนั้นแล้วเราบีบด้านนี้มันก็เหลือด้านนี้นะครับเราบีบคือผมพยายามใช้มือบีบแบบนี้เลยนะครับตอนที่ผมมาออกอะนะครับแบบนี้นะครับเราบีบ3เขี้ยวมันก็เหลืออีก3เขี้ยว คือยากมากนะครับยากมากอ้าวแล้วผมมาออกยังไงนะครับ ผมก็เลย ไปงัดด้านบนถังเลยนะครับก็คือเราเอาถังปั่นออกใช่ไหมนะครับผมคือ เวลามันอยู่ในถังอ่ะมันจะทรงแบบนี้นะครับคือมันจะทรงแบบนี้ คือมันจะคว่ำแบบนี้นะครับนี่อันนี้คือตัวนี้อยู่ด้านล่างใช่ไหมนะครับมันจะคว่ำแบบนี้ดังนั้นแล้วถ้าหากว่าเรามองจาก ด้านบนในถังอ่ะนะครับมองในถังอ่ะก็คือด้านบนใช่ไหมนะครับคือผมทำไงผมก็ใช้ครีมคีบตรงนี้ครับ ผมใช้ครีมคีบตรงนี้เลย ครีมคีบตรงนี้ดึงนะครับแต่ก็ไม่ออกครับ <laughs> ดังนั้นแล้วสรุปแล้วนะครับอันนี้คือบอกเทคนิคอย่างหนึ่งของการเอาออกเนาะ <laughs> ผมก็เลยใช้คัตเตอร์กรีดเพราะว่าไอ้ตัวนี้ไหนๆเราก็จะเปลี่ยนแล้วใช่ไหมนะครับมันขาดก็ไม่เป็นไรผมใช้คัตเตอร์กรีดเสร็จมันมีรอยผมก็ดึงออกดึงเสร็จมันก็จะมีเจอร่องตรงนี้นะครับขั้นตอนต่อไปผมทำไงครับ ผมก็มีไขควงนะครับไขควงผมก็งัดนะครับ งัดตรงนี้ขึ้นมันคือมันเริ่มขึ้นง่ายละนะครับสังเกตรอยงัดของผมตรงนี้นะครับตรงนี้ นี่ ตรงนี้มันจะเบี้ยวๆหน่อยนะครับคือผมใช้คัตเตอร์ใช้ไขควงนะครับในการสอดเพราะว่ามันมีรูใช่ไหมตรงนี้นะครับตรงนี้มันมีรูใช่ไหม ผมก็งัดขึ้นมามันก็งัดออกทีละข้างทีละข้างก็ออกได้นะครับ อันนี้คือสำหรับแบบ คือผมงัดแบบบ้านๆเลยนะครับแต่ตัวเครื่องก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบนะว่า ช่างที่เขาเป็นช่างจริงๆอ่ะเขาเอาออกยังไงนะครับเพราะว่าผมไปไล่ดูหลายๆคลิปอ่ะไม่มีช่างคนไหนที่เขาถ่ายตอนเอาออกเลยนะครับคือพอถึงตอนที่จะเอาตัวเนี้ยนะครับเอายางซาลาเปาเนี้ยออกเขาก็ตัดคลิปไปตอนจบเลย <laughs> เหมือนคลิปของผมนี่แหละนะครับเพราะว่าตอนที่เราทำเนี่ย มันยากมากนะครับไอ้ยางตัวนี้ออกนะครับแต่ผมไม่สามารถที่จะถ่ายตอนที่ผมถ่ายทำได้เนาะนะครับ มันเป็นพื้นที่แคบนะครับก็ทำไม่ค่อยสะดวกผมก็เลยมาสรุปตอนนี้ว่าผมออกยังไงนะครับใช้ไขควงสอดเข้าไปในร่องตรงนี้นะครับสังเกตนะ สังเกตยางซาลาเปาเนี่ยมันจะมีร่องใช่ไหมนะครับร่อง สอดเข้าไปเลยครับ เนาะเสร็จแล้วก็งัดขึ้นนะครับอย่างผมเนี่ยงัดขึ้นมันก็ออกทีละด้านทีละด้านทีละด้านนะครับอย่างอันเนี้ยผมงัดแค่ด้านหนึ่งสองด้านประมาณ3ด้านนะครับอีกด้านที่เหลือมันก็จะหลุดแล้วล่ะนะครับก็จะง่ายคือง่ายกว่าเราไปมัวไปดันด้านล่างเพราะอะไรครับคือสังเกตนะยางซาลาเปาเนี่ยเขาจะต้องทากาวนะครับเนี่ยมันจะกาวมันจะติดแน่นด้วยนะครับมันออกยากมากสังเกตไหมครับเนี่ย นะครับคือถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยเขาก็จะเป็นสีแบบนี้แต่อันเนี้ยนะครับเนี่ยเขาทากาวเขาเรียกว่ากาวเหลืองนะเขาเรียกว่ากาวเหลืองนะครับกาวแบบเนี้ยนะครับแบบเนี้ยคืออันนี้ผมก็ซื้อมาจากในเน็ตเหมือนกันนะครับ เนื้อข้างในของเขาจะคล้ายๆยางที่เราเอาติดท่อน้ำอ่ะนะครับกาวที่เราติดท่อน้ำอ่ะคล้ายๆยางแบบนั้นอ่ะนะครับแต่เขาเรียกกาวเหลืองนะครับที่จะเอามาติดตัวเนี้ยนะครับคือมันมีความยืดหยุ่นสูงนะครับบางคนเขาก็เอาไปทารองเท้าก็มีเดี๋ยวผมจะเอาลองทารองเท้าด้วย <laughs> ลองดูนะครับคือต้องทากาวเหลืองนะครับทาเสร็จเพื่อไม่ให้น้ำซึมอ่ะนะครับเราถึงจะเอาไอ้ตัวเนี้ยนะครับเอายางเนี้ยใส่ลงไปดังนั้นแล้วเพื่อนๆที่ว่าเราซื้อมาใหม่ใช่ไหมเขาจะไม่มีการทากาวแบบนี้มาให้เรานะครับเราจำเป็นต้องมีกาวนะครับเราจำเป็นต้องมีกาวเหลืองนะทาตรงนี้ก่อนนะครับทารอบเลยเสร็จแล้วค่อยเอาพลาสติกเนี่ยนะครับใส่ลงไป นะครับตอนใส่นะครับตอนใส่ยังไงเราก็ใส่จากด้านบนนะครับใส่ตรงลงตรงช่องแล้วก็กดลงไปครับกดทีละด้านก็ได้นะครับกดแน่นๆเลยนะครับกดแน่นๆเลยด้านหนึ่งเขาก็จะถูกเขี้ยวล็อกเอาไว้ด้านล่างเขาก็จะไม่ออกแล้วล่ะอีกด้านหนึ่งน้ำก็จะไม่ซึมเพราะว่ามีกาวทานะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ทากาวเหลืองนะครับกาวทั่วไปไม่น่าจะได้มั้งนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาก็ใช้กาวเหลืองนั่นแหละนะครับในการคืออันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือผมเปลี่ยนครั้งแรกใช่ไหมนะครับเขาก็ใช้กาวเหมือนกันนะครับในการทานะครับก็แค่นั้นเป็นอันเสร็จนะครับในการเปลี่ยนยางซาลาเปานะครับ คืออีกนิดนึงนะครับไอ้ บูทตรงนี้นะครับมัน สาเหตุที่มันแกว่งนะผมคิดว่ามันน่าจะหลวมด้วยเพราะว่าผมลอง สอดนะครับลอง เอาแกนนะครับเอาแกนเหล็กสอดแล้วก็ลองขยับดูรู้สึกว่ามันมีช่องว่างนะครับดังแก๊กแก๊กนะครับเพราะว่ามันหลวมนะครับแล้วผมลองเอาอันใหม่สอดลงไปดูนะครับขยับมันไม่ขยับเลยแบบแน่นเลยนะครับดังนั้นแล้วผมก็คิดว่าไอ้ตัวนี้นะครับเราใช้ไปนานๆมันก็ มีหลวมด้วยทำให้ถังมันแกว่งนะครับอันนี้ผมคาดเดานะครับสรุปแล้วก็คือพอเปลี่ยนยางซาลาเปาเสร็จก็ปัญหาจบเลยนะครับคือก่อนหน้านั้นผมเปลี่ยน อันนี้จำได้ไหมครับ <laughs> ก่อนหน้านั้นนะ คือตอนแรกคือผมก็ไปดูในคลิปใช่ไหมนะครับเขาคือบางคลิปเขาบอกว่า เปลี่ยน capacitor นะครับเพื่อให้มันแรงขึ้นเราก็เชื่อใช่ไหมนะครับผมก็ไปเปลี่ยน capacitor นะครับเอาค่าเดิมของนี่แหละนะครับหาซื้อง่ายนะครับมันไม่ยากนะครับผมก็ซื้อในร้านเน็ตแหละนะครับเปลี่ยนเสร็จไม่จบครับเปลี่ยนเสร็จก็ capacitor ก็สรุปแล้ว capacitor เนี่ยผมเสียตังค์ซื้อฟรีเลยเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าโอกาสเปลี่ยนของใหม่ไปเลยนะครับตัวนี้ค่าไฟมัน อ่อนลงนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับเปลี่ยน capacitor ก็ยัง แก้ปัญหาไม่ได้นะครับสรุปแล้วเรารู้ปัญหาของเราเองนะครับก็เกิดจาก ตัวนี้นะครับเกิดจาก ตัวยางซาลาเปานะครับโอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ได้ข้อสรุปด้วยตัวของเราเองนะครับเราลองทำเองเราก็จะรู้ปัญหาด้วยตัวของเราเองนะครับแก้เองทำเองใช้เองนะครับ ก็ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านนะครับก็ช่วยกดกระดิ่งด้วยนะครับครับขอบคุณครับ